أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد. لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. صدق الله العلي العظيم.
ครับ เกี่ยวกับเรื่องอัลกุดส์สากล ทุกๆครั้งที่เรานึกถึงเรื่องนี้ สิ่งแรกที่เราจะต้องพูดถึงและห้ามลืมอย่างเด็ดขาดก็คือรำลึกถึงบุญคุณของท่านอิหม่ามโคเมนี ริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัย เพราะการยึดครองแผ่นดินปาเลสไตน์ก่อนการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านนั้น เราแทบจะกล่าวได้ว่ามันถูกลืมไปแล้ว ทั้งโดยมุสลิมและทั้งโดยมนุษยชาติ และถูกสื่อของไซออนิสต์ครอบงำจนกระทั่งปัญหาการยึดครองแผ่นดินปาเลสไตน์และก็การกดขี่เพื่อนมนุษย์ชาวปาเลสไตน์นั้นได้ถูกลืม อาชญากรรมนี้ได้ถูกก่อต่อหน้ามนุษยชาติทั้งหมด ทั้งที่เป็นมุสลิมและก็ทั้งที่ไม่ใช่มุสลิม แต่หลังจากการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน ด้วยบารักัตการชี้นำอันยิ่งใหญ่ของท่านอิหม่ามโคเมนี ริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยภารกิจหนึ่งที่จะถือว่าเป็นภารกิจแรกๆของการปฏิวัติของท่านอิหม่ามโคเมนีก็คือภารกิจอัลกุดส์อิหม่ามโคเมนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยได้ประกาศศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นอัลกุดส์หลังจากคำประกาศนี้ทำให้ปัญหาปาเลสไตน์ปัญหาการยึดครองและการก่ออาชญากรรมกับมนุษยชาตินั้นได้ถูกปลุกขึ้นมาหลังที่เรื่องนี้เงียบไปหลายทศวรรษเป็นอย่างมาก ซึ่งคำประกาศของท่านอิหม่ามโคเมนีเป็นการเตือนสติปลุกจิตวิญญาณของมนุษย์ทั้งหมด ทั้งที่เป็นมุสลิมและก็ทั้งที่ไม่ใช่มุสลิมดังนั้นตรงนี้อยากจะเน้นย้ำว่าทุกครั้งที่เราจะมาพูดถึงอัลกุดส์สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไม่ลืมคือคุณูปการและบุญคุณอันใหญ่หลวงของท่านอิหม่ามโคเมนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยที่ได้ประกาศอันนี้และทำให้ เป็นฝันร้ายของรัฐเถื่อนอิสราเอลตลอดไป นับตั้งแต่วันที่ท่านอิหม่ามประกาศ ซึ่งการยึดครองนี้เกือบจะเป็น ความสะดวกสุขของพวกเขาหรือว่าพูดในภาษาว่าเกือบจะหวานคอแรงไปแล้วแต่การประกาศนี้นั้นได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่รัฐเถื่อนอิสราเอลคาดหวังเอาไว้ ซึ่งถ้าเรา ติดตามข่าวสารเราจะรู้ว่าในรัฐสภาอิสราเอลนั้นหน้ารัฐสภานั้นก็ได้มีแผนที่จำลองแผนที่1 ถึง 8ไว้ที่หน้ารัฐสภาอิสราเอลว่า แผ่นดินของอิสราเอลนั้นจากไนล์ถึงยูเฟรติส เขาไม่ได้จะหยุดแค่ในแผ่นดินปาเลสไตน์ หรือในเลบานอนหรือในซีเรียในซีนายเท่านั้น แต่ถ้าเราดูคำว่าจากยูเฟรติสถึงไนล์คือแผ่นดินอิสราเอลอันยิ่งใหญ่นั้นมันรวบรวมไว้ถึงอียิปต์ถึงอิรัก เกือบจะถึงชายแดนของซาอุดี แต่เมื่อมุสลิมตื่นตัวขึ้นมาทั้งโลก และประกอบกับมนุษย์ที่ไม่ใช่มุสลิมที่มีความยุติธรรม มีความเป็นมนุษยธรรม ทำให้การคิดที่จะสร้างแผ่นดินอันยิ่งใหญ่ของอิสราเอลนั้นก็ต้องจบลง นะครับนี่คือประเด็นแรกที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากและกระบวนการต่อสู้ต่างๆก็ได้เกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เรากล้าพูดอย่างชัดเจนว่ากระบวนการต่อสู้ทั้งหมดที่เกิดขึ้น หลังจากการประกาศวันอัลกุดส์ของท่านอิหม่ามโคเมนี ก็คือขบวนการต่อสู้แนวใหม่ หลังจากขบวนการต่อสู้แบบออมชอมที่ ถูกสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้นั้นเกิดขบวนการฮามาสเกิดขบวนการ ญิฮาดอิสลามีและก็ขบวนการสุดท้ายที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ที่ทำให้ชาวโลกได้เห็นว่าการต่อสู้กับอิสราเอลนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่โตหนักหนาอะไรนักหนาก็คือขบวนการฮิซบุลลอฮ์ตั้งแต่สมัยการนำของท่านชัยอับบาสมูซาวีและตามมาด้วย ท่านผู้นำคนปัจจุบันท่านซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์ฮะฟิซะฮุลลอฮ์ครับขอให้ท่านมีชีวิตยืนยาว และยืนปรากฏตัวต่อหน้าอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามนี่คือสิ่งแรกของกุด มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดใน ประเด็นอัลกุดเพื่อว่า ชาวโลกอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมพวก มุสลิมถึงวุ่นวายกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย อัลกุดเป็นเรื่องของมนุษยชาติ ไม่มีมนุษยชาติหรือประชาชาติหนึ่งประชาชาติใด ที่จะถูกสั่งสอนให้ยอมรับการกดขี่ ไม่ว่าคนนั้นจะนับถือศาสนาใดเชื้อชาติอะไร สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ โดยความเป็นมนุษย์ไม่ยอมรับถึงคือการกดขี่ข่มเหงการแย่งชิงการปล้น และ โศกนาฏกรรมในปาเลสไตน์นั้นมันเหนือกว่าการกดขี่มันไม่ใช่เป็นการปล้นธรรมดาหรือเพื่อทรัพย์สิน แต่มันเป็นการปล้นแผ่นดินเป็นการปล้นชาติกำเนิดเป็นการปล้นบ้านเกิดเมืองนอนของเขา และวิธีการในการปล้นแผ่นดินนี้ก็เหมือนกัน เป็นวิธีการที่โศกนาฏกรรม มันไม่เหมือนกับโจรปล้นธรรมดาถ้าเราดูกฎหมายในโลก ทุกประเทศในโลกมีกฎหมาย การจับโจรลงโทษโจร ลงโทษผู้ที่ก่ออาชญากรรมแสดงว่าโดยธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ไม่ยอมรับการก่ออาชญากรรม ดังนั้นทัศนะของผมคืออัลกุดส์เป็นทัศนะของมนุษยชาติทั้งหมด อีกสิ่งหนึ่งที่จะบอก เติมเสริมเป็นพิเศษก็คือบังเอิญว่ามุสลิมนั้นมีความเข้มข้นในคำสั่งสอน นอกเหนือในความเป็นมนุษย์ที่เราจะต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้ว ในความเป็นมุสลิมศาสนาของเราก็ไม่อนุญาตให้นิ่งดูดายกับการก่ออาชญากรรมและโดยเฉพาะการก่ออาชญากรรมกับมวลมุสลิม ศาสนาของเราได้สอนให้เรารู้ว่ามุสลิมคือเรือนร่างเดียวกัน ส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บทุกๆส่วนก็จะต้องเจ็บไปด้วยเป็นไปได้อย่างไรว่าเรา ยืนดูการกดขี่รังแกเข็นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พี่น้องมุสลิม และเราอยู่เฉยโดยไม่ได้กระทำสิ่งใด และเรายังเรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิมเลย ดังนั้น อัลกุดส์จะต้องเป็นภารกิจของมนุษยชาติและภารกิจของมุสลิม ที่จะต้องต่อสู้ ให้มีการปลดปล่อยแผ่นดินนี้อย่างเร็วที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปได้อิสราเอลไม่ได้น่ากลัว โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับไวรัสโควิดมานั้นความอ่อนแอของบรรดาชาติมหาอำนาจชาติที่กดขี่ชาวโลกกำลังอ่อนแอลงถ้ามนุษย์รวมตัวกันต่อกรเพื่อผดุงความยุติธรรมให้กับชาวโลก ความยุติธรรมในโลกนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมอาจารย์อาทิตย์ทองอินทร์ สำหรับผมแล้วเนี่ย ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์นะครับ ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลาง ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในฐานะสาขาวิชา ด้วยเหตุที่ว่าการดำรงอยู่ของประเด็นปาเลสไตน์เนี่ย มันสั่นคลอนนะฮะแล้วก็บ่อนทำลาย ทั้ง รากฐานของ ปทัสถานระหว่างประเทศ การดำรงอยู่ร่วมกัน และทั้ง สั่นสะเทือน พื้นฐานของ บรรดามโนทัศน์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในทางทฤษฎี นะครับ กล่าวก็คือว่า สำหรับโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเห็นการดำรงอยู่ ของกระแสความคิดสุดโต่งรุนแรง หรือที่เรียกว่า Violent Extremist นะครับ รวมไปถึงการดำรงอยู่ของกลุ่มติดอาวุธ หลายที่ทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในตะวันออกกลาง เรามักจะมองไปที่ปลายทางหรือ ปลายเหตุของมันว่า เราจะจัดการยับยั้งบุคคลที่มีความคิดสุดโต่งอย่างไร เราจะจัดการยับยั้งการเคลื่อนไหวปฏิบัติการของกลุ่มติดอาวุธอย่างไร แต่เราเพิกเฉยหรือหลงลืมไปว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนซึ่งเจ็บปวดเจ็บแค้นเหล่านั้น และต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมการเมืองอย่างถอนรากถอนโคนเหล่านั้นเนี่ย มันมีต้นสายปลายเหตุ มีรากเหง้าของปัญหาความคับข้องใจทางการเมืองบางอย่าง และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการดำรงอยู่ของการกระทำอธรรมของอิสราเอลต่อปาเลสไตน์นั้น ได้สั่นสะเทือนศีลธรรมของผู้คนมาเป็นเวลานาน ได้ทำให้ผู้คนซึ่งรู้สึกเจ็บปวดเจ็บแค้นไปกับพี่น้องปาเลสไตน์เนี่ย รวมไปถึงรู้สึกถึงความเป็นสำนึกเดียวกันของปาเลสไตน์ นะครับในนามของชาวอาหรับก็ดี ในนามของโลกมุสลิมก็ดี ต่างก็ตั้งคำถามกับการดำรงอยู่ของความเป็นธรรมของความยุติธรรม นะครับดังนั้นเนี่ย ในขณะที่หลายคนมองว่าการที่บุคคลคนหนึ่งหรือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นผู้มีความคิดสุดโต่งรุนแรง หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่พฤติการของการเป็นกลุ่มติดอาวุธ นะฮะ หลายคนก็มักจะมองปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ย ว่าเป็นผลมาจากปัจจัยของการทำงานความคิดความเชื่อการโฆษณาชวนเชื่อ การปฏิบัติการข่าวสาร การสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ขึ้นมาปลุกระดม หรือที่ภาษาของการศึกษาเรื่องแนวคิดสุดโต่งรุนแรงเราเรียกว่าบรรดาชุดปัจจัยที่เป็นปัจจัยดึง pull factor นะแล้วเราก็หมกมุ่นอยู่กับการจะจัดการกับบรรดา pull factor เหล่านั้น โดยที่เพิกเฉยกับปัจจัยอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเป็นต้นเหตุอาจจะมากกว่าเสียด้วยซ้ำ และเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับสังคมที่แวดล้อมมากกว่าเสียด้วยซ้ำ นั่นคือกลุ่มปัจจัยที่เราเรียกว่าปัจจัยผลักหรือ push factor การที่มนุษยชาติเพิกเฉยและปล่อยให้ทุกคนเนี่ยเดินผ่านไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์หลายช่วงเวลาเหลือเกิน ที่เราร่วมเป็นสักขีพยานนะฮะ ต่อการกระทำอธรรมต่อพี่น้องปาเลสไตน์เนี่ย มันล้วนเป็นบรรดาปัจจัย push factor ผลักผู้คนจำนวนหนึ่ง ให้เขารู้สึกถึงการต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เจ็บแค้น และก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขกับมันยังไง กล่าวอย่างถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับในประเด็นแรกที่ผมต้องการสื่อสารก็คือว่าสำหรับนักวิชาการก็ดี นักเคลื่อนไหวทางสังคมก็ดี นักการเมืองก็ดี รวมไปถึงพี่น้องที่รักสันติภาพและความเป็นธรรมทั้งหลาย การดำรงอยู่นะครับของรัฐ เถื่อนอิสราเอล และการดำรงอยู่ของการเกิดอธรรมต่อชาวปาเลสไตน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นรากเหง้าสาเหตุหนึ่ง ที่ผลักผู้คนจำนวนไม่น้อย นะครับหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ย ตั้งคำถามและ หันไปสู่แนวคิดที่สุดโต่งรุนแรงมากขึ้นในทางการเมือง หากพูดในภาษาตะวันตก รากเหง้าของกลุ่มก่อการร้ายคนที่ลุกขึ้นไปจับอาวุธ แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่สมาชิกของกลุ่มซึ่งตะวันตกเรียกว่ากลุ่มก่อการร้ายหลายกลุ่ม หากเราไปดูภูมิหลังของพวกเขาพื้นเพของพวกเขา ไม่มากก็น้อยก็จำจะต้องมีเรื่องปาเลสไตน์เนี่ยแหละเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่พวกเขาตั้งคำถามถึงความเป็นธรรมตั้งคำถามต่อการกดขี่การเหยียดหยามศักดิ์ศรีจากโลกตะวันตกที่กระทำต่อโลกมุสลิมและตะวันออกกลางและชาวอาหรับ นั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2นะครับ หากเรานับอย่างน้อยเนี่ยตั้งแต่1948เป็นต้นมา การดำรงอยู่ของรัฐเถื่อนอิสราเอล ละเมิดหลักการทางกติการะหว่างประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การปล่อยให้การละเมิดเหล่านี้เนี่ยดำรงอยู่ นะครับ อย่างหน้าด้าน มันทำให้โลกของเราเนี่ยเรียนรู้ว่า กติการะหว่างประเทศและกลไกในการจัดการความขัดแย้งอย่างสันติ ขององค์การโลกบาลอย่างสหประชาชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินั้นมันทำงานไม่ได้จริงมันไม่ฟังก์ชัน ในทางสังคมวิทยาแล้วนะครับ ผู้คนจำนวนไม่น้อยซึ่งรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ นะฮะ ว่าระเบียบระหว่างประเทศเนี่ยซึ่งโดยธรรมชาติมันควรจะทำงานโดยการให้รางวัล ต่อผู้ที่กระทำตามกติกาและลงโทษในบางอย่างต่อผู้ที่ละเมิดกติกา ซึ่งหากมันไม่ฟังก์ชันตามนี้เสียแล้วเนี่ย ก็เท่ากับว่าระเบียบระหว่างประเทศนะครับได้ถูก กัดกร่อนบ่อนทำลาย ความชอบธรรมของตัวเองเนี่ยลงเรื่อยๆเรามักจะพูดกันในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศว่าธรรมชาติของโลกนั้นเป็นอนาธิปไตยหรือภาวะที่ไม่มีอำนาจสูงสุดอยู่เหนือรัฐ รัฐต่างๆต่างกระทำการโดยอิสระบนฐานของผลประโยชน์แห่งชาติเพื่อตอบสนองผลประโยชน์แห่งชาติของตัวเองอย่างอิสระและมีอำนาจสูงสุดในตนเอง ทุกท่านคงจะนึกภาพออกว่าธรรมชาติของโลกหากมันเป็นเช่นนั้นเนี่ย มันคงจะป่าเถื่อนและโกลาหล ไม่มากก็น้อย ดังนั้น พอมาถึงเวลาหนึ่ง รัฐจำนวนหนึ่งนำโดยมหาอำนาจก็พยายามจะลดทอนความโกลาหลความเป็นอนาธิปไตยตรงนี้ลงโดยพัฒนาสิ่งที่เราเรียกว่าระเบียบกติการะหว่างประเทศขึ้น เพื่อหมายมุ่งว่ามันจะกำกับพฤติกรรมในความสัมพันธ์ระหว่างกันของรัฐกับรัฐ และรวมถึงตัวแสดงอื่นที่ไม่ใช่รัฐ ทีนี้เมื่อกติกาดังกล่าวเนี่ยมันไม่ตอบสนองในเชิงให้ประโยชน์ต่อผู้ทำตามกติกา ไม่ตอบสนองในเชิงลงโทษผู้ละเมิดกติกา ระเบียบระหว่างประเทศที่หมายมุ่งว่ามนุษย์และรัฐสามารถจะดำรงอยู่ร่วมกันอย่างสันติและหากจะขัดแย้งกันก็จะขัดแย้งอย่างสันติเนี่ย มันจึงทำงานไม่ได้จริงความชอบธรรมมันลดน้อยถอยลง หากเราย้อนกลับไปในอดีต สันนิบาตชาติ ล้มเหลวต่อการที่จะยับยั้งการเหยียดเชื้อชาติต่อญี่ปุ่นและเอเชีย กระทั่งติดตามมาด้วยการ walk out ของญี่ปุ่นจากสันนิบาตชาติ สันนิบาตชาติล้มเหลวในการจะยับยั้งการบุกรุกแมนจูเรียของญี่ปุ่น และบุกรุกเอธิโอเปีย ชื่อในปัจจุบัน โดยอิตาลี มนุษยชาติเราจึงเดินผ่านช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่เรียกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง วันนี้ เราปล่อยให้มนุษยชาติเดินผ่านช่วงเวลาประวัติศาสตร์ ที่เชื้อชาติปาเลสไตน์ถูกเหยียดหยาม กดทับอยู่ภายใต้เชื้อชาติยิวไซออนิสต์ เราปล่อยให้การรุกรานเวสต์แบงก์ การโจมตีกาซา การกระทำละเมิดมนุษยธรรมต่อชาวปาเลสไตน์ดำรงอยู่เรื่อยๆ พูดในภาพรวมแล้วเนี่ย หากมองระยะยาวนั่นคือการปล่อยให้ระเบียบระหว่างประเทศบนฐานคิดเสรีนิยม ซึ่งเชื่อว่ารัฐสามารถร่วมมือกันได้และอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้เนี่ยค่อยๆพังทลายลง เราไม่อาจหวังอนาคตที่ดีขึ้นได้ ไม่ว่าท่านจะสนใจประเด็นปัญหาปาเลสไตน์หรือไม่ก็ตาม เพราะว่า ประเด็นปัญหานี้เนี่ยเมื่อมันดำรงอยู่ อย่างหาทางออกไม่ได้ ภาพระยะยาวที่ผมต้องการสื่อสารคือมันเป็นรากเหง้าของปัญหาทางการเมือง ที่เราเรียกว่าปัญหาการก่อการร้ายปัญหากลุ่มติดอาวุธ มันคือชุดปัจจัยหนึ่งที่เป็นรากเหง้าสาเหตุตรงนั้นและขณะเดียวกันการดำรงอยู่ของมันก็บ่อนทำลายระเบียบระหว่างประเทศ ที่เราเชื่อว่ามันจะใช้งานเพื่อยับยั้งสงครามและความรุนแรงระหว่างกันได้ เราจึงไม่อาจ คาดหวังถึงอนาคตที่ดีขึ้นได้หากเราไม่ร่วมมือกัน แสดงออก และกระทำการบางอย่างเพื่อ มนุษยธรรมในประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ ผมก็พยายามจะสะท้อนจากมุมมองทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นที่ตั้ง ขอบคุณครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب،
أجيب دعوة الداع إذا دعان. أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.